ที่นี่เสียงสันติภาพ VPM สื่อสันติภาพเพื่อบรรดาประชาชาติ สิบห้า มีนาคม สองพันสิบเจ็ด สวัสดีครับท่านผู้ฟังขอต้อนรับท่านเข้าสู่เสียงสันติภาพ VPM สื่อสันติภาพเพื่อบรรดาประชาชาติ ท่านผู้ฟังครับวันนี้อยากจะนำท่านให้รู้จักพระธรรมโรมบทที่แปดข้อที่สิบสามซึ่งมีใจความดังนี้ เพราะถ้าท่านดำเนินชีวิตตามวิสัยบาปท่านก็จะตาย แต่ถ้าท่านได้ประหารการกระทำอันชั่วร้ายของกายของท่าน โดยพระวิญญาณท่านก็จะมีชีวิตอยู่ ท่านผู้ฟังครับ อาจารย์เปาโลเน้นความจำเป็นในการทำสงครามอย่างต่อเนื่อง เพื่อต่อต้านทุกสิ่งที่จำกัด การทำงานของพระเจ้าในชีวิตของเรา เพราะบาปพยายามที่จะกลับมาครอบงำเหนือเราอยู่เสมอ ความขัดแย้งฝ่ายวิญญาณนี้ แม้ว่าจะเป็นการต่อสู้กับซาตานและเหล่าวิญญาณชั่ว แต่โดยพื้นฐานแล้วคือการต่อสู้กับตัณหาและความปรารถนาของวิสัยบาป ดังนั้นเราในฐานะผู้เชื่อต้องตัดสินใจอย่างต่อเนื่องว่า จะยอมสยบต่อความปรารถนาที่เป็นบาปหรือยอมจำนนต่อข้อเรียกร้องแห่งพระลักษณะของพระเจ้า ซึ่งเราเข้าร่วมมีส่วนด้วย ท่านผู้ฟังครับ ผลของการไม่ประหารการกระทำอันชั่วร้ายของกาย คือความตายฝ่ายวิญญาณ และการสูญเสียมรดกในอาณาจักรของพระเจ้า ถ้อยคำที่ว่า ท่านก็จะตายหมายความว่า คริสเตียนสามารถก้าวผ่านจากชีวิตฝ่ายวิญญาณกลับไปสู่ความตายฝ่ายวิญญาณได้ ดังนั้น ชีวิตของพระเจ้าที่เราได้รับเมื่อบังเกิดใหม่ สามารถดับสูญไปในวิญญาณของผู้เชื่อที่ปฏิเสธที่จะประหารการกระทำอันชั่วร้ายของกายโดยพระวิญญาณ ฟังให้ดีนะครับพี่น้อง ชีวิตของพระเจ้าที่เราได้รับเมื่อบังเกิดใหม่สามารถดับสูญไปในวิญญาณของผู้เชื่อ ที่ปฏิเสธที่จะประหารการกระทำอันชั่วร้ายของกายโดยพระวิญญาณ ดังนั้นหมายความว่า เมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้า เราจะต้องมีความมุ่งมา่ปรารถนาที่จะเติบโตขึ้นในองค์พระผู้เป็นเจ้าในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ขณะเดียวกันเราจะต้องร่วมมือกับพระเจ้าในการประหารการกระทำอันชั่วร้ายของกาย หมายความว่าเราจะต้องไม่ให้ความร่วมมือกับความปรารถนาชั่ว ที่อยู่ใน ความคิดของเรา บางครั้งมันอาจจะคิด ในทางที่ไม่ถูกต้อง แต่เราจะต้องไม่ จมอยู่กับความคิดนั้นเราจะต้องกลับมาสู่จุดที่ถูกต้องขอพระเจ้าช่วยเรานะครับที่เราจะจัดการกับความคิดของเราจัดการกับพฤติกรรม ในชีวิตหรือการกระทำในชีวิตของเรา เราจะต้องไม่แช่ไปกับ ความปรารถนาชั่ว เราจะต้องไม่แช่ไปกับความ อยากรู้อยากเห็นฝ่ายต่ำในชีวิตของเรา ขอพระเจ้าทรงนำนะครับให้เราพึ่งพาพระเจ้า และให้เรารู้ว่า เมื่อเรา พึ่งพาพระเจ้าเมื่อเรารับกำลังใหม่จากพระเจ้า ในแต่ละวันเราสามารถ ปฏิเสธ ความต้องการ ที่เป็นบาปได้ มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่เราอธิษฐานไปด้วยทำบาปไปด้วย แต่ถ้าเราอธิษฐานเรายึดมั่นในองค์พระผู้เป็นเจ้าเรายึดมั่นในพระเยซูคริสต์เจ้า เราก็มีพลังและสามารถปฏิเสธความต้องการในฝ่ายเนื้อหนังหรือวิสัยบาปได้ แต่หากเราไม่ได้เข้าหาพระเจ้า เราจะอ่อนกำลังและเป็นไปได้ที่เราจะตกไปอยู่ในการยั่วยวนของบาปขอพระเจ้าได้โปรดทรงเมตตาเราครับ ขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะร่วมมือกับพระเจ้า และประหารการกระทำอันชั่วร้ายของกาย เพื่อเราจะมีชีวิตอยู่โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ขอพระเจ้าอวยพรเราทุกคน สาธุการแด่พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระเจ้าที่ได้สอนเราและหนุนใจเรา ขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะ ร่วมมือกับพระเยซูคริสต์เจ้า ที่จะรักษาชีวิตของเรา รักษาชีวิตให้บริสุทธิ์ อดทนในทางขององค์พระผู้เป็นเจ้า และขอพระเจ้าช่วยเรา ที่เราจะไม่นำตัวเองเข้าไปอยู่ในการทดสอบหรือการทดลองใดๆขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะมีสติในการดำเนินชีวิต เรารู้ว่าในโลกนี้มีการยั่วยวนอารมณ์ยั่วยวนทรัพย์สินเงินทองในทุกรูปแบบ ขอพระเจ้าช่วยที่เราจะไม่หลับหูหลับตากับโลกนี้ แต่เราจะพึ่งพาพระเจ้าและดำเนินชีวิตอย่างมีสติขอพระเจ้าได้โปรดทรงนำเราและอวยพรเราขอพระเจ้าได้ช่วยเราที่เราจะยังคงกระทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า และประหาร พฤติกรรมหรือการกระทำอันชั่วร้ายของกายหรือวิสัยบาปขอพระเจ้าได้โปรดทรงช่วยเราด้วย ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนท่านผู้ฟังครับ ขอพระเจ้าได้โปรดทรงนำนะครับเมื่อเราพิจารณาพระคำของพระเจ้าอย่างถี่ถ้วน อย่างตรงไปตรงมา และดำเนินชีวิตตามพระวจนะของพระเจ้า ก็ขอให้เราให้พระวจนะของพระเจ้าเป็นเสมือน กระจกเงา กระจกสะท้อนเมื่อเรามีบาปหรือมีพฤติกรรมที่ไม่ถูกต้องตามพระวจนะของพระเจ้า เราจะต้องรีบหันกลับมาสู่ทางที่ถูกต้อง และดำเนินชีวิตอย่างชอบธรรมในทางของพระเจ้าขอพระเจ้าได้โปรดทรงอวยพรเราทุกคนและขอเป็นกำลังใจให้เราทุกคน ที่จะดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องในทางของพระเจ้า เพื่อว่าเราจะมีชีวิตอยู่โดยพระวิญญาณของพระเจ้า และมีชีวิตอย่างถูกต้องตามน้ำพระทัยของพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรเรา ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังอย่าลืมกดติดตามและอธิษฐานเพื่อเราด้วยนะครับสวัสดีครับ